มาค่ะ มาแบบสั้นๆนะคะ สั้นทุกครั้ง <laughs> แต่วันนี้สั้นจริงๆ ผู้กองเบ้นวันนี้ออกมาพูดดีมากนะคะ ซึ่งมันทำเหมือนที่พี่ทำเลยนะคะ ผู้กองเบ้นบอกว่าทุกคนถ้าเสพข่าวลบๆตั้งแต่เช้าเลยนะคะ คุณจะได้ข่าวลบๆทั้งวัน เพราะอะไร มันเหมือนกฎแรงดึงดูดที่คุณตาสอนเลยนะคะ คุณเสพข่าวลบๆอารมณ์เสียแต่เช้าทั้งหมดทั้งมวลมันจะส่งผลถึงวันหรือเวลาที่ถัดไปถัดไป นั่นหมายความว่าณขณะคุณเสพอะไร อดีตไออนาคตคุณจะเป็นแบบนั้น นั่นหมายความว่าทำไมเราไม่เลือกล่ะ ถูกไหมตื่นเช้ามาร่าเริงแจ่มใสบอกรักขอบคุณ สิ่งที่ ผู้กองเบนซ์พูดทำให้พี่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำถูกต้องแล้ว ผู้กองเบนซ์บอกตื่นเช้ามาทุกคนจะต้องคว้ามือถือเพื่อมาเสพข่าว ตอนนี้อะไรคะไวรัสถูกไหมมันไปถึงไหนแล้ว ใครตายบ้าง ตายที่ไหนนะทำไมถึงตาย ตายเยอะขนาดนี้อยู่ที่ไหน แล้วป้องกันยังไง เราจะตื่นตระหนกอย่างเงี้ยทั้งวัน แล้วเสพข่าวแบบเนี้ยทั้งวัน แล้วข่าวพวกนี้มันจะกระเด้งมาหาคุณผ่าน Facebook ตลอด 24 ชั่วโมง พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ฟังเลย เชื่อไหม Facebook พี่ไม่มีข่าวไวรัสเลยนะคะ เพราะพี่ไม่เอา นั่นหมายความว่าผู้กองเบนซ์ก็เปลี่ยนจากวิธีการเสพแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนผู้กองบอกว่าไปเสพพวกข่าวการเมือง ข่าวอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ ผู้กองเบนซ์เปลี่ยนไปเสพเรื่องหมาเรื่องแมว พอเรื่องหมาเรื่องแมวเราติดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่ส่งมามันก็มีแต่หมากับแมว เห็นไหมนั่นหมายความว่าเราก็จะดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาเข้ามาหาเรา เหตุไฉนเราถึงไม่ดึงดูดแต่เรื่องดีๆ ถูกไหม ผู้กองเบนซ์บอกว่าวิธีการเปลี่ยนพฤติกรรมในตอนเช้าคุณสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ เช่นนั่งสมาธิ ออกกำลังกาย อะไรอีกอ่ะเขียน ข้อความหรือ การทำงานของเราวันนี้เราอยากทำอะไรบ้าง เขียนลงไปเลยนะคะ เอาจริงๆเลยดีกว่า เอาสิ่งที่พี่ทำนะคะ เพราะมันตรงกับที่ผู้กองเบนซ์พูด ซึ่งพี่ไม่เสพอยู่แล้ว ตื่นเช้ามาพี่ตื่นประมาณตี 4ถึงตี 5คว้ามือถือ แต่ไม่ได้คว้ามือถือมาเพื่อเฟซดู Facebook มาดู ไวรัส เพราะไม่ชอบ เปิด YouTube นั่งสมาธินะคะ เปิด YouTube นั่งสมาธิ เป็นโปรแกรม นั่งสมาธิแบบ 488 ซึ่งทุกคนสามารถไปนั่งสมาธิแบบไหนก็ได้ หรือไปฟังอะไรก็ได้ที่มันเป็นธรรมะก็ได้ อันนี้คือหนึ่งนะคะ พอนั่งสมาธิเสร็จหลังจากนั้นพี่จะจดลงไปในสมุดเขียนคำขอบคุณนะคะ เช่นขอบคุณ จักรวาล ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณการเงินของฉัน ขอบคุณหน้าที่การงานของฉัน ขอบคุณสามี ขอบคุณลูก ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ ขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ที่คุณสำนึกรู้คุณว่าคุณอยากขอบคุณ แม้แต่บ้านรถ การงานการเงิน คุณสามารถขอบคุณได้หมดเลย นี่มันตรงกับที่ผู้กองเบ้นเขียนเลยนะคะ พอพี่เขียนเสร็จนะคะ ประมาณสัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีก็ได้ที่เราอยากจะขอบคุณเขาลงสมุดนะคะ เหมือนเราสั่งจิตเราแต่เราโดยการที่จดบันทึกลงไปนะคะ แค่นั้นจบเสร็จเรียบร้อย พี่ก็จะลงชั้นล่าง ลงชั้นล่างเพื่อ ไปตักข้าวนะคะใส่บาตรนะคะอุ่นกับข้าวแล้วก็เอามาจกนะคะแล้วก็เตรียมน้ำเพื่อกรวดให้พ่อนะคะอาหารก็จะวางอยู่ที่ของมันทุกวันพ่อลงมาเนี่ยพ่อก็จะรู้ว่าต้องเตรียมไปตักบาตรพ่อก็จะไปยืนรอพระก่อนนะคะนี่คือสิ่งที่พี่ทำถ้ามีเวลาเหลือพี่จะเดินออกกำลังกายการออกกำลังกายของพี่แค่เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา10นาทีนะคะเพราะอายุเยอะแล้วกระโดดโลดเต้นก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมเดินไปเดินมาการที่เราเดินไปเดินมาคุณรู้ไหมการเดินของพี่ทำยังไงพี่ท่องบทสวด หลวงปู่ดูนะคะมหาจักรพรรดินะคะขอบคุณทุกสรรพสิ่งเหมือนแผ่บุญให้ไปด้วยนะคะเราต้องเดินผ่าน ศาลพระภูมินะคะบ้านพี่จะมีศาลพระภูมิข้างบ้านนะคะบ้านพี่ไม่มีศาลพระภูมิ ข้างบ้านมีศาลพระภูมิซ้ายขวาข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นพี่บอกเลยว่าพี่ขอแผ่บุญกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางทุกบ้านที่อยู่รอบนี้กับเจ้าที่ที่อยู่บ้านพี่ด้วยแล้วก็ให้แม่ย่านางรถด้วย ชื่อไหมช่วงที่เดินไปคุณสามารถ ท่องแบบนี้ได้เลย10นาทีถูกไหมท่องไปด้วยแล้วก็แกว่งแขนไปด้วยนะคะแล้วคุณสามารถบอกรักขอบคุณ จักรวาลได้ ดวงดาวได้พระอาทิตย์ได้ถูกไหมสิ่งที่คุณมองเห็นคุณสามารถขอบคุณได้หมดเลยลงต่ำก็เป็นดินน้ำลมไฟขอบคุณได้หมดต้นไม้ขอบคุณให้หมดเห็นไหมเสร็จจากนั้นพี่จะขึ้นข้างบนไปอาบน้ำเตรียมไปใส่บาตรนะคะพอใส่บาตรเสร็จก็จะไปร้านเท่ากับพี่ยังไม่หยิบมือถือเลยนะมันตรงกับที่ผู้กองเบนซ์พูดจริงๆเลยนะมันก็เลยแบบอยากมาบอกผู้คนว่าเห็นไหมสิ่งที่เราทำ จิตใจเราจะ อะไรอะจิตใจดีนะคะเพราะเราไม่รู้เลยใครคุยอะไรกันเราก็ไม่ตอบสนองนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ <laughs> จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้กองเบนซ์มาพูดทำให้เราตื่นรู้ว่าเฮ้ยเราทำถูกทางแล้ว แล้วก็อยากมาบอกมาส่งต่อนะคะกับคนที่ติดตามพี่ใน YouTube นะคะตอนนี้วิกฤตอะไรเกิดขึ้นเรารู้ว่ามันเป็นธรรมชาติซึ่ง มันต้องมีทางแก้แต่เมื่อไรก็เมื่อนั้นนะคะจงทำแบบที่ผู้กองเบนซ์สอนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแบบง่ายๆสบายๆนะคะสิ่งหนึ่งที่อย่าลืมนะคะนั่งสมาธิแล้วคุณจะมีสติทุกขณะจิตนะคะโอเคไปแล้วนะคะผู้กองเน้นพูดดีมากนะคะโอเคไปแล้วจ้า